โอ้โห อะไรผ่านหน้าวะเนี่ย แม่งยังกับน้ำหมาก มันเคี้ยวหมากหรือว่ายาย เอามา กระสือหรือจะมาสู้ลีออนบอกเลยเดี๋ยวพาทัวร์รอบบ้าน นี่ เฮ้ย แม่งพ่นน้ำหมากอีกแล้ว โอ้โหยายนี่ก็พ่นจังอนามัยไม่มีเลย เคี้ยวเสร็จก็พ่นลงพื้นดิยายจะมาพ่นใส่คนอื่นทำไม แม่งพ่นแล้วพ่นอีกน้ำหมากมันทำมาจากอะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งหมากหรือบอลไฟอุจิวะวะเนี่ยแม่งพ่นเอาพ่นเอา สงสัยแม่งน่าจะเป็นยายแถวบ้านผมแหละเห็นเคี้ยวหมากทั้งวันเว้ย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  โอ้โหโดน เวรกรรม นี่โดนไปซะ ตาบอดไปอีกดอกนึงโอ้โหมันพ่นหมากสวน มาชี้หน้าชี้หน้าไปอีกดอกนึงโอ้ยเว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 ้ย What the fuck เชี่ยแม่งลอยข้ามแผ่นไม้ได้ทุกคน โอ้โห แม่งเหลือจะเชื่อ เออแต่มันก็ถูกหลักแล้วดีกว่ามันเป็นกระสือ มันมาแล้ว โอ้โหแล้วดูดิแม่งเลือกใครไม่เลือกเลือกลีออนโอ้โห นึกว่าจะหลบพ้น เกิดมาเป็นลีออนนั่นไงหัวลอยตามมาแต่ไกล เอ้ยพับไม้ใส่มันไม่ได้นี่หว่า เอาไงวะเนี่ย ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องโอ้โห โดดข้ามไม่ทัน ไม่ เอ้าอ๋อมันจะมาทำท่าโมลีใส่ เอออยากเห็นพอดีว่าจะเป็นยังไง ไม่นะอย่าทำคนรอ โฮลี โอ้โห เชี่ยแม่งโหดสัตว์ โอ้โหบอกเลยคนโดนนี่มีฝันร้ายอ่ะ